สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีริยาค่ะ วันนี้ก็เป็นกลางวันของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ อันนี้ขอเป็นหน้าสดนิดนึงนะ เพราะไม่ได้แต่งหน้า หน้าสดนิดนึงอะค่ะ เห็นไหมว่าหน้าไม่ใส เพิ่งจะหมดประจำเดือนไปเมื่อวานเนี้ย มาวันเนี้ยมันเป็นประจำเดือนวันสุดท้ายอะค่ะ มันก็เลยแบบยังไงอะ ถ้าเรากลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานมันจะต้องมีเกิดอาการ resident เกิดกับชีวิตเราแน่เลยอะ่ะ เราก็เลยพักไว้ก่อน เดี๋ยววันที่สองธันวาเราค่อยไปวันเกิดเราพอดีเลย จริงๆแล้วเราเกิดสองกุมภาใช่ไหมเรากลับบ้านวันที่สองธันวาก็ดี วันนี้ก็ทำไข่ดาวมาทอดเองอยากให้หลายๆ ดูคนดูพี่เพนทอดไข่ดาวกินนะน่ากินมานะคะ สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพิริยาค่ะ อันนี้พี่เพนทอดไข่ดาวกินค่ะนะคะ เห็นน่ากินไหมล่ะ แล้วก็หยอดแม็กกี้ด้วยนะคะ อันนี้ทอดเองนะคะเนี่ย น่ากินปะ ก็ข้างในเป็นตานีแล้วก็ไข่ขาวนี่ก็สุกด้วยค่ะ เคล็ดลับวิธีการทอดยังไง ไม่บอกความลับทอดเองค่ะนะคะ แหมก็เรียนจบมาจากเชฟกระทะเหล็กออสเตรเลียต้อง ยี่สิบ คนนะคะ สอนทำอาหารสมัยอยู่กับเพียริซ่า อันนี้เป็นเซอร์เซอร์ปิกเซอร์ปิกเริ่มต้น basic อะค่ะ ของไข่ดาวพี่ก็ทอดออกมาน่ากินขนาดนี้ค่ะนะคะ จะไปอยู่กับเต้าพ่อฟงก็ทำอาหารให้พ่อกินค่ะ เพราะว่ารักปลาค่ะ รักปลารักครอบครัวค่ะนะคะ รักปลารักสามีแล้วก็รักแม่ชม แม่ชมนี่ก็ยังไปไปมาๆระหว่างที่ไต้หวันกับเมืองไทยอยู่ก็ยังกลับบ้านอยู่อะค่ะ นี่ไข่ดาวทอดกินเองค่ะ เดี๋ยวไปดูนะ